พระศาสดาตรัสว่า สัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิต ทั้งที่มั่งมีและยากจน ล้วนแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้า เปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหม้อปั้นแล้ว ทั้งเล็กและใหญ่ ทั้งที่สุกแล้วและยังดิบ ล้วนแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุดฉันใด ชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเบื้องหน้าฉะนั้น วัยของเราแก่ง่อมแล้ว ชีวิตของเราริบหรี่แล้ว เราจักละพวกเธอไป สรณะของตัวเองเราได้ทำไว้แล้ว ภิกขุทั้งหลาย พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีศีล เป็นอย่างดี มีความดำริ อันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด ในธรรมวินัยนี้ ภิกขุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้ว จักละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ เหมือนพูดธรรมดาธรรมดานะ แต่ก็มีความลึกซึ้งอยู่ในนั้น อย่างถ้าเราดูที่พระองค์ตรัส ตรงที่บอกว่า พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติมีศีลเป็นอย่างดีนี่ คำว่าไม่ประมาทนี่หมายถึงอะไร คำว่าไม่ประมาทนี่ก็จะหมายถึงอินทรีย์สังวรนะ สังวรสำรวมอินทรีย์ พระองค์บอกว่ากับภิกขุผู้ที่ไม่สังวรสำรวมอินทรีย์เนี่ย ตาจะฉุดเอาภิกขุไปหารูปที่น่าพอใจ รูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูจะฉุดเอาภิกขุไปหาเสียงที่น่าฟัง เสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง ลักษณะเนี้ยชื่อว่าเป็นผู้อยู่อย่างประมาทนะ ปล่อยให้นะตามันฉุดไปสู่อารมณ์ที่น่าพอใจไม่พอใจ แล้วก็ทำให้เราเกิดความทุกข์ขึ้น พวกเธอจงเป็นผู้ไม่ประมาท มีสติ มีสติเป็นอย่างไร พระองค์ก็บอกว่าภิกขุในธรรมวินัยนี้พิจารณาเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ มีความเพียรเผากิเลส มีสัมปชัญญะ มีสติ นำอภิชฌาและโทมนัสในโลกออกเสียได้นะ มีสติพระองค์ก็ตรัสบอกในเรื่องของสติปัฏฐานสี่ พิจารณาเห็นกายในกาย พิจารณาเห็นเวทนาในเวทนา พิจารณาเห็นจิตในจิต พิจารณาเห็นธรรมในธรรม สติปัฏฐานสี่พระองค์ก็สอนด้วยอานาปานสติ นะก็คือรู้ลมหายใจเข้าลมหายใจออก เมื่อหายใจเข้ายาวก็รู้ชัดว่าหายใจเข้ายาวหายใจออกยาวก็รู้ชัดว่าหายใจออกยาวนี่ทำอย่างนี้ชื่อว่า เป็นสติปัฏฐานสี่ละก็ไล่ไปกายเวทนาจิตธรรม มาดูพระองค์ให้เรามีศีล ตัวศีลเนี่ยก็ เป็นข้อประพฤติกายกับวาจา ข้อประพฤติกายกับวาจากายดีอย่างไรวาจาดีอย่างไร ในมรรคแปดก็จะเป็นสัมมาวาจาสี่ข้อ แล้วก็ข้อประพฤติ กายที่ถูกต้องเนี่ย นะสัมมากัมมันตะอีกสามข้อ นะ กายก็คือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม วาจาก็คือการไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้เขาแตกกันนะ ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ นี่คือสัมมาวาจา สี่ข้อ แล้วก็สัมมากัมมันตะเนี่ยสามข้อ มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ดำริชอบ คือ สัมมาสังกัปปะ นะมรรคแปดข้อที่สอง มีความดำริอันตั้งไว้แล้วด้วยดี ตั้งไว้แล้วด้วยดีทำอย่างไร ไม่ดำริในเรื่องของกามเรื่องของพยาบาทเรื่องของเบียดเบียน อันนี้ชื่อว่าดำริชอบ นะดำริถูกต้อง ตัวดำริเป็นสังกัปปะ สังกัปปะก็เป็นส่วนส่วนอนุสัย ส่วนละเอียด อย่างกามวิตกเนี่ยพงก็แบ่งเป็น กามธาตุกามสัญญากามสังกัปปะ ไอ้พระองค์เก็บ เอาตัวสังกัปปะ ขึ้นมาเลย แล้วก็พูดเรื่องของสังกัปปะสัมมาสังกัปปะ นั่นคือมรรคแปดเนี่ยพระองค์พูดเรื่องอนุสัยเลย ในข้อสองนี้ นะ หยิบตัวอนุสัยขึ้นมา ดังนั้นถ้าเราเข้าใจสังกัปปะหรือการดำริ นะที่ถูกต้องเนี่ย ก็คือดำริในการออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากเบียดเบียน กามก็มีความลึกลงไปอีก นะ ดำริในการออกจากกามก็ต้องถามว่ากามคืออะไรพระองค์ก็บอกว่า กามคือความกำหนัดไปตามอำนาจความตรีตรึกนั่นแหละคือกามของคนเรา อารมณ์อันวิจิตรทั้งหลายในโลกนั้นหาใช่กามไม่ อารมณ์อันวิจิตรในโลกเนี่ยไม่ใช่กามอืมพระองค์บอกไม่ใช่กาม อืม แต่พระองค์เรียกอารมณ์อันวิจิตรในโลกว่ากามคุณ คุณของกาม หรือเป็นส่วนของอัสสาทะรสอร่อย อารมณ์อันวิจิตรเช่นอะไร รูปสวย เสียงเพราะ นะ อ่า กลิ่นหอม นะ รสอร่อย นะ อ่า สัมผัสทางกายที่น่า ปรารถนาน่าพอใจ นะ นี่ อันนี้ อันนี้คืออารมณ์อันวิจิตรในโลก อันนี้ไม่ใช่กาม อันนี้เป็นกามคุณ อืม ต้องแยก นะ ดังนั้นรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส อันน่ารักใคร่ น่าปรารถนา น่ารักใคร่ น่าพอใจ นะ เป็นที่ยวนตายวนใจให้รัก เป็นที่เข้าไปตั้งอาศัยแห่งความใคร่ เป็นที่ตั้งแห่งความกำหนัดย้อมใจมีอยู่ แต่ภิกขุผู้เพลิดเพลินพร่ำสรรเสริญเสพโมเมาอยู่ ซึ่ง รูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะนะ ที่ มีอาการอย่างนี้เนี่ย นันทิย่อมเกิดขึ้น ความเพลินย่อมเกิดขึ้นละ ดังนั้นแค่ท่านตรัสเนี่ย เรื่องของความดำริอย่างเดียวเนี่ยเห็นไหม เราสามารถที่จะ ลงรายละเอียดไปได้ เยอะแยะมาก ดังนั้นเพียงแต่เราดำริชอบเนี่ย ดำริชอบ อันนี้สามารถหลุดพ้นได้เลย พระองค์ให้เราดำริในการออกจากกามออกจากพยาบาทออกจากเบียดเบียน เรียกว่า ออกจากส่วนละเอียด นะ ส่วนอนุสัยของ การพยาบาทเบียดเบียน ก็คือส่วนสังกัปปะทั้งสามอัน นะ กามสังกัปปะ พยาปาทสังกัปปะ วิหิงสาสังกัปปะ นะ สามอันนี้ แล้วถ้าเราสามารถ ที่จะนำออกจากจิตเรา ไม่ให้มีเลยแม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัส จิต คนที่ทำได้ขนาดนี้ พระศาสดาก็จะพยากรณ์ว่าคนคนนี้จะปรินิพพานในทิฏฐธรรม นะ ในปัจจุบันคนนี้ปรินิพพานแน่นอน เห็นประโยชน์ของการทิ้งความคิดอกุศลไหม นะ ดังนั้นอย่าง อย่างข้อที่สองของมรรคแปดเนี่ย ถ้าอย่างทั้งโลกเขาบอกว่าให้คิดบวก นะ แต่ของพุทธเจ้าจะบอกให้ทิ้งอกุศล ทิ้งลบ ทิ้งความคิดลบ และถ้าความคิดลบไม่มี แม้เท่าปลายขนทรายไปสัมผัสปรินิพพาน นะเห็นนะ บวกไม่ต้องสนใจ สนใจลบ ลบต้องให้เกลี้ยง นะ เกลี้ยงขนาดไหน เกลี้ยงขนาดปลายขนทรายนิดนึงเข้าไปแตะก็ไม่มี อืม และพระองค์ก็บอกว่าตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิด รักษาจิต เอาจิตของเราไปตั้งไว้ไหน ชื่อว่าได้รับการรักษา เอาตั้งไว้ในกาย อยู่กับลมหายใจ ดังนั้นถ้าเราเอาจิตอยู่กับลมหายใจ ชื่อว่าจิตได้รับการรักษาละ นะเราต้องทราบนัยยะที่ลึกซึ้งของ คำพูดของพระองค์ด้วย